Banana กล้วย C O C O N U T banana
ไหน
มะพร้าว O mango มะม่วง
อืม
O R A N G E Orange ส้ม P E A R
Pear
Pear ลูกแพร
บทต่อไป
อะไร
บทต่อไป
บทที่สิบสาม
อ่าแล้วบทก่อนหน้าล่ะไหนอ่านบทก่อนหน้าให้ฟังซิ
นี่อ่าน
แต่ไม่ทวนให้ แต่มิเซ็นให้กายอ่านบทต่อไปก่อนไอ้บัตรบทก่อนหน้าก่อน <coughs> ดูซิว่ากายยังจำได้อยู่ไหมอ้าว
<laughs> ไม่รู้
เอ้า
ยังไม่ได้อ่านหน้านี้เลย
อ้าวนี่มันสิบสองบทนี้เคยอ่านแล้วไง
B U T
No no D
D U C K duck เป็ด
ถูก
H W A N
Swan
ตะวันหง
หงส์
หง C A L F
Calf
ครับวัวลูกวัว
ลูกวัว
C H I C K chicken
Chick
chick ลูกเจี๊ยบ S O A L
Foal
horse foal
ลูก
ลูกม้า
อะไรคะ
K I D
Kid
Kid แพะ
หืม
ลูกแพะ L L A M D B
Lamb
Lamb แกะ
อืม
W O L F
Wolf
Wolf หมาป่า
Wolf
Wolf หมาป่า O D O E
คำนี้อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
นั้น
Oboe
O โบ
ปี
B O โบ
อืม
F L U T E
Flute
ฟุต หุย
ขลุ่ย
โหย
มามีชี้ปุ๊บกายต้องอ่านให้ฟังเลยนะ พร้อมยัง ชี้ปุ๊บอ่านเลยนะ หนึ่ง สองสาม
L E M O N lemon มะนาว D A
อืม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 อะไรนะ
N A
อะไรนะตัวหน้าเนี่ย
D A
no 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 no
B
อ่า B
A N A banana
นี่นี่ B A N A N A เอาใหม่ค่ะ
กล้วย B B A N A N A banana กล้วย
ลุกขึ้นมานั่งอ่านดีๆครับ
C O C O N U T โบโคนา
Coconut
ไม่โบโคนา
Coconut
โบโคนา มะพร้าวมันก็ต้องหกสิไม่ใช่บอใบไม้
Coconut ตัว C อ่ะ Coconut
ไม่ต้องบกทุกคนเรียกโบโคนา
ทำไม Coconut
โบโคนา
อืม Coconut
B I R A T E Pirate Pirate
ตะกี้ออกตัวเสียง P แต่เสียง B นะ
P I R A T E Pirate โจรสลัด
อ่า โอเค Coconut
G R A P E
Grape
เว องุ่น L E M O N
ดิอ่า
เล lemon มะนาว L I M E Lime มะม่วง
อืม lime ก็มะนาวเหมือนกันลูก
M A N G.